Two on the left.
สวัสดีค่ะ แม่บ้านจิงโจ้นะคะ ตอนนี้แม่บ้านจิงโจ้ก็อยู่บนถนน Pacific Highway นะคะ กำลังจะเดินทางไป Gold Coast ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะให้ดูสองข้างทางนะคะว่าเราจะขับรถผ่านอะไรมั่ง ก็เป็น สถานที่ popular สำหรับออสเตรเลียนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวที่บริสเบนควีนสแลนด์นะคะ ฝั่งนี้ที่เห็นไกลๆก็จะเป็นตรงนี้เป็น Dream World นะคะ Dream World ก็จะมีทั้งส่วนที่เป็นสวนสนุกแล้วก็สวนน้ำนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นสวนน้ำค่ะ พอผ่าน Dream World ไปใช่ไหมคะ ก็จะอยู่อีกฝั่งขวามือ เดี๋ยวแม่บ้านจะให้ดู เราดูกันไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเอ่อ Wet and Wild สวนน้ำที่เป็นสวนใหญ่ๆที่สุดของควีนสแลนด์ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็จะมีเอ่อ Movie World เดี๋ยวแม่บ้านให้ดูอีกทีนะคะ ก็ ให้ดูถนนไปก่อนแล้วกัน วันนี้เป็นวันวันจันทร์ Today is Monday
Hmm?
Monday or Tuesday เอ้ย or
Monday.
Sunday
It's Monday today.
อ๋อวันนี้เป็นวันหยุด Public Holiday ของออสเตรเลียนะคะ Movie World yet soon very soon.
It's all right. Wet and wild.
Movie World first and then Wet and Wild. นู่นค่ะบ้านบ้านเศรษฐีริมน้ำค่ะ <laughs> มันจะสั่นหน่อยนะคะ เพราะว่าแม่บ้านใช้มือถือค่ะ ไม่ได้ใช้ตัวที่ ติดกล้องบนรถมานะคะ โอ้ยไม่เห็นค่ะ เดี๋ยวขากลับจะถ่ายให้ดู มันมีต้นไม้บล็อกข้างทางค่ะ ฝั่งโน้นเนี่ยค่ะ เห็นไกลๆจะเป็น Movie World นะคะ ค่ะ ก็ถัดจาก Movie World ไปก็จะเป็น Wet and Wild Wet and Wild นี่เป็นสวนน้ำนะคะ ก็จะมีเครื่องเล่นสวนน้ำค่ะ แต่ว่า Movie World นี่เขาก็จะเป็นเป็นสวนสนุกค่ะ เป็นสวนสนุกที่มีเครื่องเล่นหวาดเสียวอะไรนะคะ แล้วก็จะมีพวกที่แบบหนังเรื่องดังๆ อย่างแบทแมน อย่าง Shrek อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีแบบเหมือน โฟร์ ดี เข้าไปนั่ง แล้วก็จะมีมีหนังให้ดู มีกลิ่นได้ มีสัมผัสไอน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็น แล้วก็ตอนเย็นๆบ่ายๆเขาก็จะมีโชว์ของพวก movie อะไร มี parade อย่างเงี้ยค่ะ เป็นขบวนโชว์ค่ะ ถ้าขับตรงไปเลยถนนเส้นนี้ก็จะพาเราไปสู่ทางภาคใต้ของออสเตรเลียนะคะ โดยที่ซิดนีย์ก็จะไปทางนี้ค่ะ ก็ซิดนีย์เมลเบิร์นก็จะลงทางนี้นะคะ ถ้าเป็นทางรถนะคะ เราหันหน้าลงทางภาคใต้นะคะ ตอนนี้